สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันไต่นชาค่ะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาเจาะลึกเบื้องหลังงานออกแบบที่สวยงามของบริษัท K-Home Construction จำกัดกันค่ะหลายๆคนคงสงสัยกันว่าทำไมแบบบ้านที่นี่ถึงสวยงามตอบโจทย์แล้วก็โดนใจลูกค้าในทุกมิติค่ะซึ่งคำตอบอยู่ที่นี่ค่ะนี่เลยค่ะหัวใจของแบบบ้านที่สวยงามซึ่งขับเคลื่อนโดยทีมสถาปนิกมืออาชีพของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้อ
สวัสดีครับผม
ค่ะและในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณก้อเจริญพงษ์คังนุชค่ะหัวหน้าทีมสถาปนิกผู้มากประสบการณ์ของทางบริษัท K-Home ค่ะที่จะมาแบ่งปันแนวคิดเคล็ดลับและการสร้างสรรค์ในการออกแบบบ้านของลูกค้าในแต่ละหลังกันค่ะค่ะคุณก้อคะแต่อยากให้คุณก้ออะค่ะเล่าถึงปรัชญาในการทำงานของทีมสถาปนิกอะค่ะว่าสิ่งใดเป็นอย่างแรกคะที่นึกถึงในการออกแบบบ้านแต่ละหลังอะค่ะ
ครับ ในส่วนของปรัชญาของทีมออกแบบของทางบริษัท K-Home นะครับอันดับแรกเนี่ยที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือในเรื่องของความเข้าใจในตัวลูกค้าก่อนว่าการที่เขาเข้ามาเนี่ยคือเขามีความคาดหวังอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องออกแบบว่าเฮ้ยเขามีความต้องการอะไรนะครับลักษณะวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์หรือตัวตนของเขาเนี่ยเราจะออกแบบอย่างไรเพื่อตอบสนองในจุดตรงนั้นนะครับพอเราออกแบบตรงนั้นได้เนี่ยเราก็จะเป็นในเรื่องของการดีไซน์เรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะตามกันต่อไปครับผมครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือในเรื่องของการรับฟังในส่วนของความต้องการของลูกค้าอย่างละเอียดนะครับก็คือว่าเราจะไม่ได้ดูแค่ขนาดพื้นที่จำนวนห้องนอนหรือจำนวนห้องน้ำอะไรก็ตามแต่ว่าเราจะต้องลงลึกไปถึงกิจกรรมในชีวิตประจำวันว่าความชอบส่วนตัวงานอดิเรกงบประมาณที่ตั้งไว้หรือแม้แต่ในส่วนของความทรงจำที่อยากให้บ้านเนี่ยมีข้างในเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วเราก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์จัดทำพวก mood board หรือแนวคิดเบื้องต้น เพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่าเนี่ยเรามีความเข้าใจตรงกันกับทางลูกค้าในทุกรายละเอียดแล้วก็เราจะได้เริ่มลงมือออกแบบจริงจังต่อจากนี้อีกทีหนึ่งครับ